เรานะถ้าไม่ใช่แม่ลูกกันมันไม่บอกอย่างนี้หรอก มันเป็นคนอื่นมันก็จะบอกแบบอื่นอ่ะอันนี้เขาบอกว่าแม่อย่างนี้มันเยอะไปนะแม่ควรจะทำแบบนี้ไหมคือเหมือนมันจอยกันอ่ะมันมาตรงกลางกันแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยคนเนี้ยเขาคือลูกเราจริงๆนะวันเนี้ยไม่เคยรู้สึกว่าเขาเป็นน้องเป็นเพื่อนอะไรรู้สึกว่าเขาคือลูกเรา จริงๆ
โอ้ แม่พูดดีมากอ่ะ
บอกเออถ้ามีอะไรอ่ะให้บอกได้ไม่ใช่ว่า
กลัวไม่พอ
ไม่ใช่ว่าคบกันเพราะว่า ติดตามน้องเพราะว่าน้องเป็นเน็ตไอดอลหรืออะไรไม่ใช่นะ เพราะว่าเออด้วยนิสัยด้วยอะไรแล้วก็ด้วยคนในกลุ่มด้วยว่าคนในกลุ่มอ่ะ มีน้ำใจกันรักกันแล้วก็ มีความเป็นกันเองกัน ได้บอกว่าถึงได้รักคนในกลุ่มรักมาก จนลืมคู่แรกที่ติดตามไปแล้วเรียบร้อย
เป็นไงล่ะตบมือตบมือ
จากระบบฉัน
จะตามเพจมาเป็นเดือนแล้ว
นี่เขาเป็นพิธีกรให้
ดีใจมากเลยได้เจอตอตอ พอได้เข้ากลุ่มไลน์แค่อาทิตย์เดียวก็มาเจอตอตอแล้ว ก็ดีใจมากเลย
ไม่ดราม่าขอร้อง
ก็ตั้งใจมาหาตอตอแล้วก็มาร่วมแจกของด้วยดีใจมากเลยอ่ะ
ไป
จะ search หานะเขาคือใครแล้วก็เข้าไปดู ในที่ไกเอาอ่ะ แล้วที่ประทับใจเลยอ่ะก็คือคลิปเล่นที่เชียงใหม่อันนั้นประทับใจมากแล้วก็จะติดตามมาตลอดคนเรามันไม่มีใครกำหนดได้อยู่แล้ว รักทั้งคู่มากๆและจะติดตามต่อไป
พี่แบบเขาร้องเพลงพี่แบบนี้พูดไปเสียงสั่นไปเลย
ไม่ได้
คุยได้กันทุกคน ดีใจมาก ดีใจมากจริงๆเฮียก็
แทนนะ
จริง
ไม่ได้
ดีใจกับเฮียด้วย ในเวลานี้ขอให้ ทุกคนรักต่อต่อเฮียต่อต่อด้วยให้ต่อต่อนะพวกพี่ๆทุกคนเป็นอย่างนี้ต่อต่อสบายโอเค โอเค ไปแล้วนะขอบคุณครับ
ค่ะงั้นเอาเดี๋ยวต่อไปเอา
ว่าเอ้ยเนี่ยแหละ เราไม่ต้องตามพวกดังๆแล้วพวกไม่ดังเราก็ตามได้อะคือน้องเขาก็น่ารักอะอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ ก็เลยแบบว่าเอ้ยมาตามดีกว่าน่ารักดีอะ friendly อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยสองคนเลย พี่กับต่อต่อแล้วจน ครั้งแรกที่มาแจกของแม่อีใช่ไหม ตอนแรกกะว่าจะมา ไม่ได้มา แต่วันเนี้ยได้มาแล้ว บอกเลย ต่อต่อน่ารักมาก ขออนุญาตไปที่อื่นแล้ว
ที่ใครๆก็ได้ที่แบบว่ารู้จักคุณแล้วเข้ามาทักคุณคุณก็โอเคคุณ friendly กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือแบบว่าก็อยากให้เขาเป็นแบบเนี้ยเรื่อยๆอ่ะเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่า อะไรมันก็ไม่แน่นอนเนาะแต่ถ้าเขายังเป็นแบบเนี้ยเรื่อยๆอ่ะ ยังไงมันก็แน่นอนอยู่แล้วที่ทุกคนอ่ะก็ยังอยู่ข้างเขาตลอด
จริงว่านี่ตูมตามเนี่ยไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน แต่วันนี้เดี๋ยวจะพูดจุดเริ่มต้นก่อน จริง ๆ แล้วเนี่ยเราตั้งเพจชื่อเพจว่าครอบครัวปัญญาอ่อน ชื่อมันอาจจะดูแบบว่าปัญญาอ่อน แต่จริงๆมันเป็นจุดเริ่มต้น เพราะว่า ส่วนตัวแล้วอ่ะเราไม่อยากจะใช้ชื่อคำว่า FC ตูมตามหรือไอหรือ FC หรือไอตูมตาม Family หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเรามีความรู้สึกว่าเราอยู่กันแบบครอบครัวเอาจริงๆ ต้นกำเนิดเนี้ย ต้องขอชมเชยแม่อีทแม่อีทนี้จะเป็นคนที่แบบว่าปลุกปั้นตั้งแต่ สร้างเพจยันจนมาถึงแบบว่าชักชวนพี่ๆน้องๆที่รู้จักเนี่ยให้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน อันนี้นี่คือยกความดีให้แม่เลยแม่นี่สุดยอด single mom มาก <laughs> แล้วก็คือว่า คือถามว่า เฮ้เฮ้
ฟังฟังฟัง
Hey boy hey girl ไม่เปิดรอบถัดไปแล้วนะ
อ่ะ
เอ้ยบิวบิวบิว
มาฟังมาฟัง
พี่วินมานี่ โอเค เดี๋ยวพูดรอบเดียวนะ <laughs> เมื่อกี้พูดถึงเรื่องจุดกำเนิดก็คือว่าเราที่เราใช้ชื่อเพจว่าครอบครัวปัญญาอ่อนก็คือเพราะว่าครอบครัวทั้งหมดคือเราไม่อยากให้คิดอะไรอะอย่างที่พี่เปิ้ลบอกก็คือว่าเรามาอยู่ด้วยกันเรา enjoy กันเรามีความรู้สึกนะเราก็ประทับใจแล้วเราไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ เพราะว่าชีวิตของคนเราทุกคนอ่ะมันจะมีความเครียดหรือการทำงานหรืออะไรเราก็มีส่วนของเราส่วนหนึ่งอยู่แล้ว แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเวลาเรามาเจอกันอย่างน้อยเราก็มาทำกิจกรรมร่วมกันทำอะไรก็ได้ที่มันรู้สึกว่ามันไม่เดือดร้อนคนอื่น มันโอเคที่สุด ส่วนตัวแล้วเนี่ยคือจริงอยู่ว่าเรา ตูมตามกับพี่ไอซ์เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบว่าทำให้ทุกคนรู้จักกัน แต่ นี่พูดถึงต่อๆไปในอนาคตข้างหน้า เราก็คือ together เราจะไปด้วยกันทั้งหมด เพราะว่า เรารู้สึกว่าการที่เรามาเจอกันทุกครั้งเนี่ยเหมือนเรามาแชร์เหมือนเรามา มีเรื่องเล่าอะไรทุกๆอย่างที่เราอยากจะพูดเราก็จะมาคุยกันอย่างน้อยๆมาเจอกันหน้ากันจะได้รู้ว่าเฮ้ย มีคนรักเราขนาดนี้จริงเหรอจริงๆเนี่ยแอบหวังมากเลยนะ วันที่ไปสนามหลวงแอบหวังมากเลยว่าเฮ้ยจะมีคนมาหาเราไหมเพราะว่าไม่เคยนัดใครเลยแม่เขาจะเป็นฝ่ายประสานงาน แต่นี่ก็คือประทับใจที่แบบว่ามีคนมารอบแรกแต่เขาบอกว่าเอ้ยมาไม่ได้ติดภารกิจและหรือหลายๆคน แต่ส่วนตัวนี้ ขอพูดนิดนึงว่าวันนี้ที่มาเนี่ย คือตั้งใจจะมา และรู้เลยว่า คนที่อยู่เนี่ยและอีกหลายหลายคนที่ไม่ได้มาเขาก็รู้สึกว่า คืออยากมาเหมือนกันแต่ณตอนเนี้ยคนที่มาทุกคนตรงเนี้ย คือสำคัญ อย่างที่หนูมาถึงนะตรงเนี้ยหนูชวนไปร้องคาราโอเกะชวน สนามแจกของที่สนามหลวงเนี่ยคือตัวหนูเองอ่ะหนูต้องการให้ทุกคนรวมถึงหนูด้วยอ่ะคือสนิทกับทุกๆคนเราไม่อยากมีเขาเรียกว่ากำแพงอ่ะเรามีความรู้สึกว่าการที่เรามีกำแพงกับใครสักคนหนึ่งมันจะทำให้เรารู้สึกว่า เราจะคุยกับเขาไม่สะดวกใจเนาะพี่เนาะเออใช่มันจะไม่สบายใจ เราก็เลยรู้สึกว่าเราทำยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกว่าคืออย่างน้อยๆเขาไม่ได้รักเราหรือเราไม่รู้หรอกว่าเขารักเรามากน้อยแค่ไหนแต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้คือ อย่างน้อยๆคือเราจะทำอย่างเงี้ยก็คือสนิทกับทุกๆคนแล้วก็รู้จักทุกๆคนไปอย่างเงี้ยคือไปตลอดไม่ใช่แค่ตุ่มตามอย่างเดียวนะพี่ไอก็เป็น คือเราสองคนเราเริ่มต้นจากจุดแบบเล็กๆจนมาจุดใหญ่ๆจนมาแบบว่ามามีทุกคนจนถึงทุกวันเนี้ย คือ <laughs> นี่จะร้องคือจะบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ย คือถ้าไม่มีพวกพี่ๆน้องๆในวันนี้ก็ไม่มีตุมตามและก็พี่ไอซ์จริงๆมันเกินคำว่ารักอ่ะมันพูดอะไรไม่ได้มันเยอะมากอ่ะรู้แต่ว่าวันนี้คือดีใจมากๆอย่างหนึ่งที่ทุกคนอ่ะรู้จักกันเพราะว่าในวันหนึ่งถ้าไม่มีเราอย่างน้อยๆเขาก็มี กันและกัน นั่นแหละนี่คือคำว่าครอบครัว หรือใช้คำว่าครอบครัวปัญญาอ่อนเราไม่สามารถใช้แทนสื่อว่าเป็นตุมตามหรือไอได้เพราะทุกคนคือครอบครัวทั้งหมด
ฮัลโหลสวัสดีครับ <laughs> ไอเองนะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่คอยติดตามไอแล้วก็ติดตามต่อๆด้วยนะครับ ไอเพิ่งได้ดูคลิปอะมีคลิป พี่เข็มส่งมาให้ดูคือคลิปตอนที่ไป meeting กับต่อ ใช่ที่จริงอะวันนั้นอะ ไอ้งอนต่อนะ ประมาณแบบว่าแบบ ทำไมถึงหายไปแบบทั้งวันเลย ไม่คุยกันเลยไม่ทักมาเลยอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกก็งอนอยู่แหละ แล้วพอยังไงดีพอพี่เข็มส่งคลิปวันนั้นมาให้ดูอ่ะ รู้สึกตื้นตันยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก <laughs> หายงอนเลย คือได้ฟังแบบที่ทุกคนบอกมาทุกคนพูดความในใจถึงไอซ์ทั้งถึงไอซ์แล้วก็ถึงตอตออะไรอย่างเงี้ยมัน เหมือนที่แม่อีทบอกแหละมันมากกว่าคำว่าครอบครัวไปแล้วแหละคือไอซ์กับตอตออะแค่เป็นเหมือน สื่อกลางทำให้ทุกคนมาเจอกันเฉยๆแต่ว่าความรักความผูกพันที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันเกิดขึ้นจริงๆ กับ ครอบครัวของเราจริงๆกับทุกคนที่ ยังไงดีล่ะที่ติดตามไอซ์กับตอตอที่รู้จักไอซ์กับตอตอแล้วก็ได้มารู้จัก กับทุกคนน่ะแฟนคลับทุกคนอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกดีนะ จะร้องไห้ <laughs> เออเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งซะด้วยสิ <laughs> งั้นเดี๋ยว วันนี้จะทำคลิปสั้นๆให้ละกัน เพลงนี้เป็นเพลงที่คิดได้ตอนนี้แค่เพลงเดียวอ่ะไอรู้สึกว่าเพลงนี้มันตอบความรู้สึกทุกอย่างที่ไอมีตอนนี้อยู่ ก็อยากจะขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกคนไม่ใช่แฟนคลับสิ อยากจะขอบคุณ พี่ๆน้องๆแม่ๆทุกคนเลยที่คอยติดตามไอซ์กับ ตูมตามอยู่ครับ ถ้ามีโอกาสเนี้ย ไอซ์ก็อยากจะเจอให้ครบทุกคนเลยเหมือนกัน จริงๆขอบคุณนะขอบคุณมากๆเลยครับ
อยากให้ฟังบางคำจากความรู้สึก ส่วนลึก ที่ไม่เคยพูดไป ให้รู้ว่าใครคนหนึ่งมีความซาบซึ้งสักเท่าไรกับความรักกำลังใจที่เธอส่งให้ฉัน กับเส้นทางยาวไกลจะไปถึงฝั่งกี่ครั้งที่ต้องไว้วันแต่เธอก็อยู่ไม่ห่างอยู่เติมความหวังข้างๆกันทำให้ฉันยังเข้มแข็งและมีแรงใจอยากให้เธอรู้จริงๆรักเธอจริงๆให้เธอเป็นยิ่งกว่าคนสำคัญหากไม่มีเธอวันนั้น ฉันก็คงไม่มีวันนี้ สิ่งที่ฉันเป็น สิ่งที่ฉันมีตรงนี้ ฉันรู้ดีว่าฉันได้จากใคร ทั้งหัวใจคนคนนี้ แม้มันพอจะมีความหมาย อยากบอกเธอด้วยคำจริงจัง บอกด้วยความจริงใจ ว่านับจากนาทีนี้ตลอดไป ฉันจะรักเธอ